อันนี้ กอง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 อยู่นี่คือแรงงานไทย
ออกยูทูบดิ นี่เขาได้เงินแล้ว
สวัสดีค่ะ เป็นหยังกินเนาะ
ตำแตงครับ
อันนี้พ่อครัวพ่อครัวหัวเด็ด กับต้มมะม่า เดี๋ยวเบิ่งของครัวเบิ่งของครัว กะมันมีแต่ผู้ชายอยู่แม่บ้านกะบ่มีมาทำความสะอาดมาจากกระจาย อันนี้จักหน่อย สภาพเป็นแบบนี้แหละเท่าที่เห็นนี่แหละ อันนี้ตู้เย็น
โอ้ยเปิดครับ
บ่แม่นตู้เย็นแช่ถ้วย สุดยอดอีหลี มีตู้เย็นไว้แช่ถ้วย เสียบปลั๊กพร้อมได้นี่บ่ธรรมดา